นี่ไงเห็น ทำไม ไปกินไปไปกินไป ไปกินไป ไปกินข้าวไปไปกินอาหารไป
แม่มัดยางเหรอ
เร็วๆมัดยาง
ไม่น่าจะ
ไปขอที่ป้าก็ได้ไป เอากินแล้วมาเร็วมาเร็วมากินกันเร็ว มาลูกมาทำไมทำไมครับ ทำไม ไปกินไป
แม่มันแกะยางไม่ได้
โอ้ยนั่งเรียบร้อย กินเลย